ที่เมืองนครชุมมีวัดพระบรมธาตุเป็นวัดประจำเมือง สร้างตั้งแต่ต้นกรุงสุโขทัย พญาลิไทยนำพระบรมสารีริกธาตุและพระศรีมหาโพธิ์จากลังกาทวีปประดิษฐาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1900 อันเป็นปฐมเหตุแห่งตำนาน ประเพณีนพพระเล่นเพลง หลังจากเมืองนครชุมร้างไปในช่วงปีพุทธศักราช 2000 เนื่องจากน้ำกัดเซาะทำลายกำแพงเมืองไปแถบหนึ่ง เมืองนครชุมกลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆในสมัยอยุธยา เมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จพุทธจารย์โตเสด็จมาเยี่ยม ญาติของท่านที่เมืองกำแพงเพชร ตามตำนานว่ามารดาของสมเด็จพุทธจารย์โตเป็นชาวกำแพงเพชร ได้อ่านจารึกนครชุมได้ความว่ามีพระบรมธาตุอยู่ฝั่งนครชุม จึงให้พญากำแพง ผู้มีศักดิ์เป็นหลานค้นหา และค้นพบพระเจดีย์3องค์ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน และพบพระบรมสารีริกธาตุ จึงบูรณะและปฏิสังขรณ์ขึ้น เริ่มมีพระภิกษุมาจำพรรษาที่วัดพระบรมธาตุ อีกประมาณเกือบ100 ปีต่อมาพญาตะกา เศรษฐีชาวกะเหรี่ยง ขออนุญาตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สร้างเจดีย์ทรงมอญครอบเจดีย์3องค์ไว้เป็นองค์เดียว แต่ไม่ทันเสร็จพญาตะกาถึงแก่กรรม พระโป้น้องชายบูรณะต่อ และนำฉัตรทองมาจากเมืองมะระแหม่ง มาประดิษฐานบนยอดเจดีย์พระบรมธาตุ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2449 ก่อนพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จวัดพระบรมธาตุเพียง3 เดือน ฉัตรทองนี้ได้รับการบูรณะครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2533 ดังจารึกที่ประดิษฐานไว้บนยอดเจดีย์พระบรมธาตุมีความว่า ฉัตรพระบรมธาตุเจดีย์บูรณะครั้งใหญ่เป็นครั้งแรก โดยสร้างใหม่ทั้งหมด เนื่องจากเนื้อโลหะเดิมหมดอายุตามกาลเวลา บูรณะใหม่เป็นเนื้อทองเหลือง พร้อมลงรักปิดทองแบบลวดลายระฆังเหมือนเดิม จากเงินเช่าบูชา พระพิมพ์ซุ้มกอจำนวน 1,500,000 บาท นำโดยร้อยตรีทวีผดุงรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ควบคุมลวดลายออกแบบโดยอาจารย์อนันต์ สวัสดิเสวนี เริ่มจัดสร้างเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2533 แล้วเสร็จวันที่ 1 สิงหาคม 2533 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงประกอบพิธียกยอดฉัตร เมื่อวันพุธที่ 1 สิงหาคม 2533 เวลา 15 นาฬิกา จากการสัมภาษณ์นายช่างชูชาติสตราอาภาพร ช่างศิลป์ ผู้ดำเนินการซ่อมแซมฉัตร ท่านได้ให้รายละเอียดการซ่อมแซมฉัตรดังนี้ ฉัตรทองยอดพระบรมธาตุมีทั้งหมด 28 ชิ้น ประกอบด้วยยอดฉัตรยาว 10 เมตร น้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัม ยอดเป็นลายสิงห์ในวรรณคดี ประดับด้วยลวดลายใบสาละ ส่วนฉัตรมี 9 ชั้น ลวดลายพม่า ลวดลายคล้ายดอกกระดังงา จะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม 2548 นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิต ที่ชนสามัญมีโอกาสชมในช่วงชีวิตมนุษย์ โอกาสได้ทัศนาความงามของฉัตรทองมีเพียง 3 เดือน โปรดหาเวลามาชมฉัตรทองขนาดมหึมา ก่อนที่จะขึ้นประดิษฐานบนยอดเจดีย์ และไม่ทราบว่าอีกกี่สิบปีจะได้พบความงามแห่งฉัตรทองนี้อีก มาร่วมศึกษาตำนานแห่งฉัตรทอง แห่งพระบรมธาตุเจดีย์นี้ร่วมกัน ที่ลานวัดพระบรมธาตุนครชุม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงยังอยู่ที่วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งเรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการซ่อมแซมยอดฉัตรพระบรมธาตุมาฝากกันด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นอกจากวิทยากรประจำรายการของเรานะคะ ท่านอาจารย์ Santi Apairach แล้วเรายังมีนายช่างนะคะ ซึ่งทำหน้าที่รับผิดชอบการซ่อมแซม แล้วก็เริ่มตั้งแต่การอัญเชิญยอดฉัตรลงมาด้วยนะคะ คือคุณ
ชูชาติครับ
ชูชาตินะคะนามสกุลสตราอาภาพรนะคะ
สัตตอาภรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คงต้องให้เริ่มอธิบายเลยนะคะ ว่าการอัญเชิญยอดฉัตรลงมาเนี่ยเริ่มแรกนี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็มีการพิธีบวงสรวงนะอัญเชิญเทวดาให้รับรู้แล้วหลังจากนั้นก็ได้ตัดยอดฉัตรลงมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
ยอดฉัตรที่นี่นี่มีทั้งหมดกี่ชั้นนะคะ
ชั้นทั้งหมด9ชั้นทั้งหมดนะฮะ
9 ชั้นแล้ว นำลงมาหมดเลยใช่ไหมคะทั้ง 9ชั้น
หมดลงมาหมดเลยครับผมจะไม่เหลือทุกชิ้นข้างบนแล้วฉัตรยอดนี้
ค่ะ
เป็นฉัตรยอด แรกเลยที่เอาลงมาก่อนเพราะทำพิธ
ค่ะก็คือด้านหลังนี่คือชั้นยอดสุดใช่ไหมคะที่อยู่ด้านบนสุดเลย
ี สุดครับผมแล้วก็ทำพิธีอัญเชิญลงมาคืออันนี้ที่เป็นฉัตรที่สำคัญมากที่สุด
ค่ะ
ในจำนวนฉัตรทั้งหมด
ค่ะ 9ชั้นเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
และส่วนในเรื่องของการซ่อมแซมตรงนี้จะซ่อมแซมในส่วนไหนยังไงบ้างคะ
คือการซ่อมแซมคือหลักลักนี่มันคือการใช้งาน มันก็สวยงามนะครับแต่มันไม่ทนแดด ทนฝน
ค่ะก็ คือของเดิมนี่มีการลงรักไว้ใช่ไหมคะ
ปิดทองครับผม
ลงรักปิดทองไว้ก็คือเนื่องจากว่าอยู่กลางแดดเนี่ยจะทำให้ดำใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ก็เกิดทองมันเจอความร้อนมากมันก็อ่อนตัวรักก็เกิดความนิ่มของตัวรัก
ค่ะ
เวลาฝนชะลงมาปุ๊บทองนี้ไปก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะทำให้ เกิดความดำของรักปรากฏขึ้นมาให้เห็น
ค่ะ
นะความถาวรไม่มีถ้าลงรักสมควรอยู่ในที่ร่มครับผม
ค่ะ
มันจะได้ทนกว่าเยอะ
ก็แสดงว่าในการซ่อมแซมใหม่นี่คือเราจะไม่
ไม่
ลงรักปิดทองแล้ว
ครับผมใช่จะลงเป็นสีพวกแมทริกอะไรพวกนี้สีให้ทนแดดทนฝนหน่อยครับผม
ค่ะ
ลองในช่างลองอธิบาย ส่วนประกอบของยอดฉัตรทองดีครับว่ามีอะไรบ้างครับที่เป็นองค์ประกอบนะฮะ
ก็มีพวก ถ้าเกิดทางนู้นถ้าทางพม่าก็อาจจะคิดว่าใบนี้
ครับ
เป็นใบสาระนะฮะให้คนคำนึงถึงว่าคนเราทำอะไรก็ได้เกิดสาระขึ้นมานะครับส่วนตัวนี้ก็เปรียบเสมือนหนึ่งเป็นสิงห์
ครับ
ของวรรณคดีนะในป่าหิมพานต์นะฮะสิงห์ตัวนี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วน้ำหนักของตัวยอดฉัตรตัวนี้ถัดลงมาข้างล่างก็จะเป็นใบสาระเหมือนกันนะฮะ1 2 3 4ชั้นนะรวมทั้งโคมตัวนี้ที่ปิดยอดฉัตรตัวแรกตัวที่สองนะครับตัวนี้น้ำหนักตอนนี้อยู่ก็ประมาณ80 กิโลได้
80 กิโลเฉพาะยอดฉัตรชั้นบนสุดเนี่ยนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วยอดฉัตรนี้ก็จะมีสายล่อฟ้านะฮะ จะโยงลงมาเพื่อกันฟ้าผ่าตรงนี้
อ๋อ ค่ะ ตรงนี้นี่ครบ
ของยอดฉัตร
องค์ประกอบของยอดฉัตร
ครับ
ชั้นบนสุดแล้วนะคะต่อไปนี่เราไปดูยอดฉัตรในชั้นต่อๆไปกันเลยนะคะ
ครับผมได้
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปดูยอดฉัตรในชั้น